อีซูซุ D-Max Highlander เครื่อง สองจุดห้า Common Rail เป็นตัวยกสูงครับตัวนี้ แม็กหล่อๆเลย ปี ศูนย์เจ็ด เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ รายละเอียด เห็นไหมภายในสวยๆเลย สวัสดีครับ ผมเป้รถสวยนะครับ ใครที่เปิดมาเจอผมครั้งแรกเนี่ยเต็นท์เป้รถสวยนะครับ จะขายรถราคาแสนต้นๆไปถึง สองแสนกว่าบาท ใครชอบไปกดติดตามไว้เลยนะ เดี๋ยววันนี้เราไปดู D-Max กัน ไปดูรอบคันนะครับ อ่า เดี๋ยวดูไฟกันเลย เป็นไงครับ เป็นมีโปรเจคเตอร์ด้วยนะตัวนี้ แม็กหล่อๆเลยนะครับ ดูที่ซุ้มเห็นไหมครับ ไม่มีผุเลยนะ ถือว่าใสมากนะครับ แบบนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูรอบคันต่อ แหมมันจัดทรงมาสวยจริงๆครับคันนี้ เห็นไหมดูไกลๆเห็นไหมครับ ล้อมันหล่อมากนะครับเห็นไหมกระทรวงกระซียังสวยอยู่นะครับ ไม่มีผุไม่ต้องกลัวเลยนะเห็นไหมครับ เสียงบางๆนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะเจ้าของเก่าเขาแต่งมาแบบนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรนะ อ่า เปิดดูข้างหลังบ้างเป็นไง พื้นกระบะสี่ประตูส่วนมากเขาไม่ค่อยไปบรรทุกอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากจะโดยสาร รถจะสวยอยู่แล้วตัวสี่ประตูเนี่ย <coughs> เห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ อ่าเดี๋ยวไปดูรอบคันต่อ อ่า เป็นไงเห็นไหมสวยเลยครับ จากมุมนี้บันไดข้างอะไรมีหมดนะครับ เดิมๆเลยนะบันไดข้างตัวนี้เป็นตัวเดิมเลยนะครับ แม็กนะครับ กระจังหน้าเป็นไง เห็นไหมกระจังหน้าก็สวยนะครับ อ่าดู รถมันเดิมมากๆเลยนะคันนี้เขาแค่ใส่แม็กมา ขอบหลังคาล่ะ ตัวนี้ต้องห้ามผุนะครับ ผุน้ำจะเข้าได้นะ ขอบหลังคาตัวนี้นะ ดูดีๆ มุมกว้างเห็นไหมครับ หลังคาสวย อ่า เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้าง ดูภายในหน่อย อ่า ภายในถือว่าสวยมากนะครับคันนี้สะอาด เห็นไหมคอนโซลหน้าจอมีจอด้วยนะครับ เบาะหนังด้วยเห็นไหมครับนะคอนโซลกลางสะอาดนะครับ หน้าจอมีคันนี้แอร์เออเย็นปกติไม่ต้องห่วงครับ ผมเช็คมาหมดแล้ว ใต้พรมเป็นไง ใต้พรมก็สะอาดเห็นไหมครับ อ่า ลองดูนะครับ แผงคอนโซลอะไรต่างๆ แผงประตูเป็นไงเห็นไหมครับ แผงประตูก็สวยไม่มีแตกหักนะครับ เป็นสี่ประตูด้วยขึ้นลงสะดวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกัน อ่า ข้างหลังที่นั่งเป็นไงนะก็สวยดีครับ ข้างหลังก็สะอาดสะอ้านดี เห็นไหมกระจกกระจกฟิล์ม อ่า เห็นไหมครับ หลังคาด้านในก็สะอาดนะครับ ด้านบน แผง แผงประตูหลัง สวยครับ ต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์รถคันนี้กันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องว่าห้องเครื่องเนี่ย มันจะบอกได้หมดนะครับ ว่ารถโดนไม่โดนยังไงนะอันดับแรกเปิดมาเนี่ย เราก็ต้องดูคานหน้าก่อนเลย เห็นไหมครับ เห็นเม็ดอาร์คไหมที่ผมชี้นะครับ ต้องดูเพจเป็นไง หมุดสีดำหรือเปล่า รุ่นนี้ต้องเป็นหมุดสีดำนะ เพจต้องอยู่นะครับ นี่สีแบบนี้คานเดิมสนิทนะครับ ฟังเสียงเห็นไหม สีกึ่งเงากึ่งด้าน เห็นไหมครับ อ่า ดูคานข้างบ้างนะ พวกนี้ต้องสำคัญต้องดูนะครับ ถ้าเราไม่ดูเนี่ย เราจะโดนรถโดนง่าย ๆเลยนะครับ อาจจะได้รถชนมานะ อ่าดูเห็นไหมครับ ติ๊กก้งติ๊กเกอร์เดิมต้องอยู่เห็นไหมครับ ดูข้างล่างใสๆเลย แบตยังใหม่อยู่เลยนะครับคันนี้ ข้างบนเป็นไงเห็นไหมครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดครับ อันนี้คือเราดูโครงสร้างนะ สวยเลย ส่วนเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า Common Rail มันใช้คำว่า i-Tech นะครับสำหรับ D-Max นะ เราไปดูรอบเครื่องยนต์กันมีเยิ้มมีหยดไหมเห็นไหมครับ ผมถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะ เห็นไหมครับ เครื่องยนต์แห้งสนิทเลยนะคันนี้อ่ามันเยิ้มชอบเยิ้มจุดนี้นะครับ เห็นไหมก็ยังแห้งอยู่ เห็นไหมครับ อ่า ผมให้ดูตรงฝาครอบนะ เห็นไหม รถแห้งสนิทนะครับ รถสวยจริงๆคันนี้ เรามาย้ำรายละเอียดรถคันนี้กันอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง สองจุดห้า Common Rail นะครับ เป็นตัว Highlander สี่ ประตู ผมขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน พอนะครับ ถือว่าถูกมากนะราคานี้ ใครสนใจเนี่ยโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง นะครับ